สวัสดียามเช้าครับเช้านี้ที่ไหนปกป้อง ปกป้องครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันลูก มาอุบลนะครับ อุบลราชธานี ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดบ้านนาเมืองนะคะ นะครับนะครับนะครับ
ตก
เราก็อยู่หน้าวัดแล้วนะปกป้อง
บางพื้นที่ก็อาจจะตกหนัก
วัดบ้านนาเมืองเงียบสงบมากเลยนะคะ
บางแห่ง ก็ขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงในทางภาคใต้
มีช้างเอราวัณ
ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่
แล้วก็พระอินทร์ ประทับอยู่ที่ปากประตูวัดนะคะ
ตกสะสม ฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
เรามาถึงแล้วค่ะ วัดบ้านนาเมือง วัดประสานเมืองสุข
ทั้งหมด 15 จังหวัด
เข้าไปในวัดกันนะคะ
ทางภาค
สวัสดีค่ะ เราก็อยู่วัดบ้านนาเมืองนะคะ เนี่ย วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่อุบล เรามาพักผ่อน รถเราก็ไม่ได้เอามานะ เรามาจองรถที่อุบลนะคะ วัดบ้านนาเมือง เดินไปดูตรงนู้นกัน วัดเงียบจังเลยนะลูก เราไม่ได้ซื้อสังฆทานมา มันไม่เหมือนในกรุงเทพนะ เราจะมาวัดเราต้องเตรียมของดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็เครื่องสังฆทาน เอามานะคะ นี่ โบสถ์น้ำกลางวัด อยู่ในวัดเลยนะเนี่ย สวย นี่เราก็อยู่วัดบ้านนาเมืองนะคะ โอ้โห วิหารสวยมากเลย ไปกันนะ แล้วเราให้อาหารปลากันไหมลูก ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ บันทึกวิดีโอ เพื่อผู้คนที่เขามาเขาจะได้มาเที่ยวมาทำบุญกันนะ สวยจังเลยนะ ปกป้อง เข้าไปไหว้พระข้างในกันเถอะ น้ำรอบข้างก็เป็นสีเขียวมรกต ดูสิไปไหว้พระกัน ไปไหว้พระในโบสถ์กันนะ โอ้โหยังมีไปทางโน้นอีกนะ ถอดรองเท้า เราจะลื่นไหมนะ ไปไหว้พระในโบสถ์ ไปสักการะ ไปไหว้พระกันนะ อ้าว เราเข้าด้านหลังโบสถ์เหรอลูก ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ นี่ไง ใบสีวันเกิดนะ ชุดละ39 บาท ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะหลวงพ่อ ไปไหว้พระกันนะ